กะลาบาครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ มหาเจดีย์ชเวดากองนะครับ ที่เราได้เห็นอยู่เบื้องหน้านี้ความศักดิ์สิทธิ์ความอลังการ และความ เขาเรียกว่าไม่รู้จะอธิบายยังไงนะครับหนึ่งในโลกจริงๆนะครับ ที่ประดิษฐานนะครับอัฐบริขารและเกศาธาตุของพระพุทธเจ้านะครับ ทั้ง 4 พระองค์นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดเราไปติดตามกันนะครับ ติดตามนะครับ ทุกวันอังคารนะครับเส้นทางธรรมญาณ ช่อง WTV ดัน อ๋อกี่โมง ตอนประมาณบ่าย 2 โมงตรง
เอาแป๊บไม่เคยดูรายการของโอเหรอ ไม่รู้จักเลยเหรอคนเนี้ย
รู้จัก พอดีพี่หมู รู้จักกับพี่หมู